ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพรรณีนะคะ พรรณี จรดอน หรือว่าน้องๆจะเรียกกันว่า พี่จุ๋มนะคะ ตำแหน่งปัจจุบันก็ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการกองบริหารงาน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ก่อนที่ จะมาทำงานที่คณะสถาปัตย์นะคะ ก็เคยทำงานมา หลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ ทำงานที่แรกเลยก็ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้า ขอนแก่นนะคะ หลังจากนั้นก็ไปทำงานที่บริษัท ศึกษาพันธ์ขอนแก่นนะคะ ในตำแหน่งนักบัญชีนะคะ ก็มาสอบเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ที่คณะเกษตร เกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ทำงาน ในสายของการเงินการคลังนะคะ ต่อมาก็มาสอบ บรรจุเข้ารับราชการนะคะ ก็ได้ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาสองห้าสามสามนะคะ ก็ทำงานด้าน การเงินบัญชีนะคะ มาตลอด ที่ทำที่คณะทันตแพทย์นะคะ หลังจากนั้นก็ คณะสถาปัตย์นะคะ มีการเปิดรับ ตำแหน่ง การเงินนะคะ ได้โอนย้ายนะคะจาก คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ มาบรรจุ มาทำงานโอนมาทำงานที่คณะสถาปัตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ ในปัจจุบันนะคะ พี่ก็ได้รับมอบหมายนะคะ ให้ทำงานในตำแหน่งของ ผู้อำนวยการกองบริหารงานคณะนะคะ ก็ดูแล สายอำนวยการ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นตัวกลางระหว่างคณะผู้บริหาร แล้วก็ประสานความร่วมมือระหว่างคณาจารย์ แล้วก็ บุคลากรสายอำนวยการ ในการนำ วิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายของคณะนะคะลงสู่สายอำนวยการนะคะก็จะมีการจัดวางระบบงานของบุคลากรสายอำนวยการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ มอบหมายงานนะคะลงสู่พวกเรานะคะแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการประสานความร่วมมือนะคะแล้วก็การเป็น หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุในการ ดูแลในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของคณะทั้งหมดนะคะ ดูแลควบคุมงบประมาณในส่วนของ กองบริหารงานคณะนะคะในการดำเนินงานในแต่ละปีงบประมาณนะคะในในส่วนที่พี่รับผิดชอบก็จะเป็นงบประมาณในส่วนของกองบริหารงานคณะในการที่เราจะ ดำเนินโครงการที่อยู่ภายใต้ สำนักงานนะคะนอกจากนั้นนะคะนอกนอกจากอำนวยการแล้วก็ ประสานความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือนะคะติดตามงานแล้วก็ เชื่อมโยงน้องๆนะคะให้ให้การการทำงาน ในภาพรวมของกองกองบริหารงานคณะสำเร็จลุล่วงถ้าเกิดน้องๆติดขัดปัญหาอะไรพี่ก็จะลงไป ช่วยเหลือนะคะให้งานนั้นมันสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ความประทับใจในการทำงานนะคะก็คือ การได้รับความร่วมมือนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือจากคณะผู้บริหารคณาจารย์รวมถึงน้องๆสายอำนวยการทุกท่านนะคะ ในการทำงาน ของพี่ที่ผ่านมานะคะก็ ทำให้งานที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันในการที่แก้ไขปัญหาทำให้การทำงาน ของคณะเป็นไปด้วยความราบรื่นอันดีค่ะ คติในการทำงานในในมุมมองของพี่นะคะพี่ก็จะมอง ภาพรวมก่อนภาพรวมขององค์กรเนี่ยพี่จะตั้งไว้เป็นเป้าหมายหลักนะคะ ในในการที่พี่ยึดถือในการปฏิบัติงานแล้วก็นอกจากนั้นพี่ก็ มีคติ ประจำใจในการ ดำรง ฐานะในการทำงานนะคะก็คือการมีคุณธรรมในใจนะคะนอกจากการมีคุณธรรมแล้วนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยที่เป็นสิ่งที่พี่ ถือถือแล้วก็ยึดมั่นนะคะ นอกจากความซื่อสัตย์สุจริตแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความมีเมตตา ต่อผู้อื่นค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ยึดถือในการ ปฏิบัติงานที่ผ่านมาค่ะ ก็สิ่งที่อยากฝาก ให้กับคณะนะคะแล้วก็น้องๆสายอำนวยการนะคะรวมถึง บุคลากร ที่คณะสถาปัตย์ของเรานะคะ สิ่งที่พี่อยากฝากก็คือว่าการที่เรามีไมตรีมีความรักความผูกพันต่อกันนะคะมันจะทำให้การทำงานเนี่ยทุกอย่างนะคะผ่านพ้นอุปสรรค ไปได้ด้วยความราบรื่นนะคะ มันก็จะเกิด ความรักแล้วก็ความสามัคคีกันในคณะก็จะทำให้คณะของเรานะคะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ อยากจะฝากก็คือ ความรักค่ะความรักในองค์กรแล้วก็การประสานงานประสานความร่วมร่วมมืออันดีนะคะ อันไม่ว่าจะเป็น สายคณาจารย์หรือว่าสายอำนวยการนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ พี่อยากจะฝากนะคะก็คือพี่อยากเห็นทุกคนมีความรักมีความผูกพันให้กับคณะ มากๆนะคะก็จะทำให้งานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรค ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันก็จะสำเร็จลุล่วงแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ ตามที่เรา คาดหวังไว้ค่ะก็ก็ หลักๆก็มีแค่นี้ค่ะ